ครับ วันนี้มาพามาดูนะครับ มอเตอร์หินเจียร์ญี่ปุ่นนะครับ แท้นะครับ ยี่ห้อยามาบิชินะครับ ยามาบิชินะครับ ครับทำงานนิ่งมากฮะ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงสั้นๆนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ยึดน็อตกับขาตั้งนะครับ มอเตอร์นิ่งมากนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดอยู่ 2,500 นะครับ ราคานี้พร้อมส่งนะครับ ส่งพัสดุส่งถึงบ้านเลยครับ เป็น ลอก เป็นมอเตอร์ญี่ปุ่นนะฮะมอเตอร์หินเจียร์ญี่ปุ่นแท้นะครับ จากยี่ห้อยามาบิชินะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ 2,800 รอบ ต่อนาที นะฮะ 1.5 แอมป์ สภาพดีครับ น่าใช้ นะครับ สนใจโทรมานะครับ 0932157944 นะครับ แอดไลน์มาได้เบอร์นี้นะครับ ส่งรูปเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ ให้ดูข้างหลัง โอเคนะครับ ทักมานะครับ 0932157944 โอเคครับ สวัสดีครับ